และแล้วพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงสำนักนางฟ้าศักดิ์สิทธิ์ เขาใช้วิชาควบคุมจิตใจคนในการควบคุมลูกศิษย์ผู้รักษาประตู โดยบอกว่าเจ้าจงนำคำของข้าไปบอกกล่าวกับนายหญิงของเจ้าว่า มีคนเอายาอายุวัฒนะที่รักษาโรคหัวใจมาให้เขารออยู่ที่หุบเขาที่ห่างไกลจากทิศตะวันตก หากมีใครถามก็บอกว่านายน้อยรู่เหยียนสั่งการมา เมื่อทำงานเสร็จก็ให้หาที่เงียบๆในการปลิดชีพตัวเองซะ ในเวลาเดียวกันในห้องของธิดาศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ของธิดาศักดิ์สิทธิ์ก็บอกกับนางไปว่าเจ้าไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ เจ้าจำเป็นจะต้องแต่งงานกับนายน้อย เพื่อเพื่อเป็นเกียรติกับราชวงศ์หนานกง และเจ้าอย่าทำให้พ่อแม่และข้าผิดหวังคารวะเจ้าวังนายน้อยหลู่เหยียนให้ข้ามาถ่ายทอดคำสั่งแก่ท่าน อวีฉิงทำสีหน้าโมโหและบอกว่าข้าเกลียดชื่อของมันออกไปดาโปรดฟังก่อน มีคนให้มาบอกแก่ท่านว่าเขานำยารักษาโรคหัวใจมาให้แก่ท่าน เขารอท่านอยู่หุบเขาตรงทิศตะวันตกนางกล่าวไปว่าข้าไม่อยากจะฟังไสหัวไป แต่นางก็เอะใจยารักษาโรคหัวใจหรือ หรือว่าจะเป็นถังหยุน งั้นรีบไปดีกว่า ถังหยุนนั่นเจ้าใช่ไหม อวีชิงเป็นข้าเอง ข้ารู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นเจ้า นางร้องไห้แล้วรีบไปกอดพระเอก พระเอกบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ ข้ารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้าไปแต่งงานกับมันแน่นอน พระเอกบอกว่าไม่ต้องกังวล รอข้าแข็งแกร่งอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวข้าจะจัดการพวกมันเอง แม่นางหนานกงก็บอกว่าต่อให้เจ้ามีเวลาสักห้าสิบปี ก็ไม่มีทางแข็งแกร่งเท่าพวกนั้นหรอก พวกราชวงศ์มันแข็งแกร่งจะตาย โอ้โห ดูถูกพระเอกจัด พระเอกบอกว่าไม่ต้องกังวล ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเถิด เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้า เจ้าโฟกัสอยู่กับเรื่องการฝึกฝนก็พอ พระเอกก็ได้บอกไปว่าอ่านี่ อันนี้คือยารักษาโรคหัวใจ เอาไป เอาไปกินซะ จะได้หายหาย กินหนึ่งเดือน เดือนละเม็ด หนึ่งปีเจ้าก็จะหาย และนางก็ได้เข้ามากอดกับพระเอก และขอบคุณพระเอก นางก็บอกว่าข้าเชื่อใจในตัวเจ้านะถังหยุน ข้าจะรอวันนั้น แต่ตอนนี้ข้าต้องรีบกลับไปแล้ว แต่แล้วนางดูเหมือนจะไปไม่ลา แต่แล้วก็กลับมาจูบแก้มพระเอก อื้อหือ หวานเจี๊ยบ พระเอกสั่งให้เหล่าหยวนหาสถานที่ดีๆให้เขาฝึกฝน เขาจะไปเลื่อนขั้นอีกครั้ง และค่อยกลับสำนักกัน ขณะนั้นเองเหล่าหยวนก็งงว่าทำไมพระเอกไม่ออกมาสักทีวะ ถึงกับเกาหัวครับ ดูดิโคตรมึน แล้วทันใดนั้นพระเอกก็ได้ออกมาพร้อมกับท้องฟ้าที่ปั่นป่วน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเดินทางกลับสำนักกันนะ พระเอกก็ได้บรรลุถึงขั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่สาม แต่ความแข็งแกร่งของเขา ก็เทียบเท่ากับคนที่มีขั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่เก้านะครับ ในวินาทีที่พระเอกได้เดินทางกลับถึงสำนักนะครับ บรรพบุรุษก็ได้ดีใจอย่างมากที่เห็นพระเอก บรรพบุรุษจึงบอกว่าเจ้ามาได้ทันเวลาพอดี พระเอกก็ถามไปว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมพวกหมิงอี้ถึงไม่อยู่ที่นี่ บรรพบุรุษบอกว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วรีบไปกันเถอะ เราจะไปยังสนามประลองเทพกระบี่ วันนี้ทั้งเทพธิดาและนายน้อยของทั้งสิบประตูศักดิ์สิทธิ์ต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งเจ้าสำนักหนุ่มจนสีหน้ากังวลและถามไปว่าเกิดเรื่องอะไรกับเจ้าสำนักหรือลูกชายของข้าเป็นเจ้าสำนักมาตั้งสามสิบกว่าปี มันถึงเวลาต้องสิ้นสุดลงแล้วพวกผู้อาวุโสทั้งเก้าประตูศักดิ์สิทธิ์มารวมหัวกันบังคับให้ลูกชายของข้าเลือกเจ้าสำนักคนใหม่แต่ลูกชายของข้าตั้งกฎไว้ว่าต้องรอถังหยุนกลับมาก่อนจึงจะเริ่มการแข่งขันได้หยุนเลยตอบกลับไปว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะไม่ปล่อยให้ตำแหน่งเป็นของไอ้พวกนั้นแน่นอนณลานประลองแม่นางคนนี้ก็ได้พูดส่อเสียดกับแม่นางปิงว่าเมื่อไหร่ศิษย์ถังหยุนของเจ้าจะมาได้ข่าวว่าเก่งนักเก่งหนาข้านี่อยากเจอจริงๆหรือว่าศิษย์เจ้าจะขี้ขลาดไม่กล้ามาประลองถ้าไม่กล้าก็ไม่เป็นไรหรอกนะข้าเข้าใจได้ไอ้พวกขี้แพ้แบบนี้แต่แก่ข้างหลังแม่นางปิงก็บอกไปว่าไหนศิษย์ถังหยุนที่ว่าเก่งนักเก่งหนาข้าไม่เห็นหน้ามันเลยเมื่อไหร่มันจะมาวะนางปิงก็เลยบอกไปว่าก็แค่การแย่งชิงผู้สืบทอดเจ้าสำนักทำไมศิษย์ถังหยุนของข้าถึงต้องมาชายหนุ่มคนนี้เลยกล่าวเสริมว่าไอ้ถังหยุนมันก็แค่คนที่หลบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงไม่เคยเห็นมันโผล่หน้ามาเลยฮ่าฮ่าฮ่าข้าอยากจะขำไอ้ชายหนุ่มคนนี้นี่นะที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในสำนักมันก็เป็นได้แค่พวกที่ชอบหลบอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงนั่นแหละน้องเขยพระเอกโกรธมากบอกว่าคนอย่างเจ้าต้องโดนตีให้ตายตาแก่คนนี้ก็พูดลอยๆบอกว่าที่เจ้าสำนักเปลี่ยนกฎเพราะว่าอยากให้ศิษย์เก้าสำนักฆ่ากันให้ตายแล้วเหลือแค่ศิษย์ของพวกท่านใช่ไหมเจ้าสำนักจึงบอกไปว่าข้าไม่คิดทำเช่นนั้นหรอกตาแก่นี่ก็ขำแล้วก็หัวเราะบอกว่า ข้าคงคิดมากไปเองแหละถ้าศิษย์ของพวกท่านไม่ส่งคนเข้ามาชิงสงสัยท่านจะไม่มีที่ยืนในเก้าประตูศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปจากนั้นพระเอกก็ได้มาถึงนี่สินะที่เขาบอกกันว่าพระเอกชอบมาตอนจบพระเอกได้ทำความเคารพเจ้าสำนักและแม่นางปิงเจ้าสำนักบอกว่าถ้าเจ้าไม่ไหวก็อย่าฝืนพระเอกจึงตอบกลับไปว่าครั้งนี้มีข้าอยู่ข้าไม่ปล่อยให้ตาแก่พวกนั้นได้รับชัยชนะไปอย่างแน่นอนท่านโปรดวางใจเถิดดูเหมือนว่าพระเอกจะสังหารลูกศิษย์ของตาแก่คนนี้ตาแก่บอกว่าข้าจะฆ่าเจ้าแน่จากนั้นเจ้าสำนักจึงได้บอกกับตาแก่ว่าจงอธิบายกฎการแข่งขันให้ลูกศิษย์ฟังซะเขาอธิบายกติกาไปว่าศิษย์ที่เหลือจากแปดคนสุดท้ายจะได้รับเข้าเลือกเครื่องเคลื่อนย้ายกระบี่ศักดิ์สิทธิ์เข้าประตูเคลื่อนย้ายเพื่อไปแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วใครที่พิชิตกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ได้จะได้เป็นเจ้าสำนักหนุ่มหากไม่มีใครพิชิตกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ได้เจ้าสำนักจะเป็นคนเลือกผู้สืบทอดต่อถังหยุนสอบถามเจ้าสำนักว่าที่นี้มีที่ไปที่มาอย่างไรเจ้าสำนักได้กล่าวไปว่าเมื่อก่อนบรรพชนได้นำดาบศักดิ์สิทธิ์มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพราะว่าบรรพชนไม่สามารถควบคุมได้และได้ตั้งกฎไว้ว่าถ้าใครควบคุมดาบศักดิ์สิทธิ์ได้จะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าสำนักคนต่อไปตั้งแต่มีสำนักแห่งนี้ขึ้นมาก็ยังไม่มีใครพิชิตดาบศักดิ์สิทธิ์นี้ได้เลยพระเอกก็ได้คิดในใจว่ามันต้องเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ของข้าแน่นอนข้าต้องเอามันออกมาให้ได้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องข้าคืออดีตเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าตอนที่สามร้อยสามสิบ